สิ่งที่เรากำลังจะไปเจอวันนี้นะโยม ก็คงจะเหมือนกับของที่อยู่ในกล่องของขวัญแบบเนี้ย โยมนำมาถวายก็อนุโมทนาบุญซึ่งก็ยังไม่ทราบว่ากล่องของขวัญเนี่ยบรรจุอะไรไว้ข้างใน สิ่งที่เราจะไปเจอวันนี้ก็เหมือนกันโยมเราก็ยังไม่ทราบหรอกว่า เราจะเจออะไร แต่แน่นอนมันเป็นผลพวงจากสิ่งที่เราเคยทำไว้เมื่อก่อน คำว่าเมื่อก่อนก็หมายถึงว่าเมื่อวานถ้าเมื่อวานเราดีกับใครไว้วันนี้กล่องของขวัญในที่ทำงานที่มันเปิดมาคือเปิดประตูที่ทำงานเราจะเจอคนที่เราดีกับเขาเมื่อวานเนี่ยเขาจะยิ้มให้กับเรา นะแล้วเมื่อวานถ้าหากว่านะเราไปหน้าบึ้งใส่ใครไปเครียดใส่ใครโมโหใส่ใครเชื่อเถอะเปิดประตูไปเราก็จะต้องเจอไอ้เจ๊คนนั้นอีตาคนนั้นนะเขาจะต้องหน้าบึ้งนะคิ้วย่นใส่เรา มันล้วนเป็นกล่องของขวัญที่บรรจุสิ่งที่อยู่ข้างในที่ เราเนี่ยเคยสร้างเหตุไว้จริงๆนะโยม เนี่ยบิณฑบาตเช้านี้เนี่ยเตรียมบิณฑบาตอาตมาก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะมาอยู่ในบาตรเราดีหรือไม่ดีเนี่ยมันมีสิทธิ์เข้าทั้งนั้นเลย ถ้าอาตมาทะเลาะกับคนข้างวัดเนี่ยเดี๋ยวเช้านี้ก็อาจจะมี นะอาจจะมีของสกปรกใส่บาตรก็ได้มีหนังสือสนเท่ห์ใส่เข้ามานะเขียนมาด้วยความโมโหด่าทอก็ได้ นะถ้าดีกับเขา นะแต่เราเชื่อว่าเมื่อเราดีเดี๋ยวมันมีสิ่งดีเข้ามาในกล่องของขวัญนี่ก็เช่นกันกล่องของขวัญในชีวิตเหมือนกันเปิดประตูที่ทำงานเปิดหน้าต่างบ้านออกไปนะยิ้มให้กับคนข้างบ้านเดี๋ยวคนข้างบ้านเขาก็ยิ้มกลับมาข้อนี้เป็นความจริงอยู่แล้วแน่นอน ดังนั้นในแต่ละวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเจอสิ่งที่มากระทบอารมณ์เนี่ยเป็นอิทธารมณ์ดีหรืออนิถารมณ์คือสิ่งที่ไม่ดี นะมากระทบแล้วใจเราดีใจเราไม่ดี บางทีเนี่ยคนรักมีคนเกลียดมีนะคนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีซึ่งบางทีเราก็ทำดียิ้มไป แต่เขากลับอาจจะไปตีความหมายเป็นอย่างอื่นก็ได้นะแล้วเขาอาจจะหน้าบึ้งกลับมาดังนั้นอารมณ์ดีมันไม่ต้องคงไม่ต้องนึกถึงที่เขาแต่นึกถึงว่าเราเนี่ยประคองอารมณ์ตัวเองให้มันดีได้ไหมกับการที่เขาบึ้งมา กับการที่เขาคิ้วย่นมานะเราถ้าเราประคองได้นะ มันก็คือกล่องของขวัญเนี่ยเราไม่รู้สิว่ามันจะมีอะไรมาคนรักมีคนเกลียดมีแต่ เมื่อเปิดกล่องของขวัญมาแล้ว นะเราต้องรับให้ได้ว่าสิ่งข้างในเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับอะไรบ้างถ้าเขาใส่เป็นอาหารสุนัขมา มันเหมือนกับว่าเขาต้องจงใจจะด่าเราว่าไปกินไปเป็นสุนัขซะเถอะนะกินอาหารหมาซะนะขออภัย นะแต่เราก็นึกว่าอาหารสุนัขเปิดมา ก็ดีเหมือนกันเอาไปให้สุนัขกิน ทั้งที่เราดีกับคุณแต่คุณใส่อาหารสุนัขมาก็ดีเราก็เอาไปให้สุนัขกิน นะเขาใส่สิ่งที่เราไม่ชอบมาก็ดีเราก็เอา ไปให้สิ่งที่เขากินได้สิ่งที่เขาใช้ได้ เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกโยมว่าอะไรมันจะมาอยู่ในบาตรอะไรมันจะมาอยู่ในนี้ในนี้ สิ่งที่มากระทบเราดีไปเขาไม่ดีกลับมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่เราจะควบคุมได้ แต่คิดอย่างเดียวว่า เดี๋ยวฉันเปิดกล่องของขวัญมาเดี๋ยวฉันเปิดฝาบาตรมาเมื่อได้ข้าวได้ของมาแล้วถ้าฉันเอาไปแบ่งให้กับคนอื่น นะคนอื่นคงจะอิ่มด้วยเพียงแค่คิดแบบนี้ของจะดีมาหรือไม่ดีมา มันมีความสุขความอิ่มอยู่ในใจก่อนเบื้องต้นแล้วเพราะฉันนึกในใจว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปแบ่งเดี๋ยวฉันจะเอาไปเอื้อเฟื้อเดี๋ยวฉันจะเอาไป อุปถัมภ์ช่วยเหลือคนอื่นอย่างนี้กลายเป็นว่า ดีหรือไม่ดีที่จะมาแต่ใจเราดีไปก่อนแล้วถ้าไม่ดีมาฉันจะเอาไปให้ คนที่เขาใช้ได้ นะสัตว์ที่เขากินได้ อย่างนี้มันเป็นลักษณะที่ว่า ดูแลที่ใจตัวเองก่อนเป็นอันดับเบื้องต้นนะโยมนะเช้านี้ก็คงเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆก่อนบิณฑบาตนะเรื่องของ สิ่งที่อยู่ข้างในเปิดประตูเปิดหน้าต่างล้วนแต่เจอของที่เซอร์ไพรส์ทั้งนั้นไม่รู้จะเจออะไรนะก็ขอเป็นกำลังใจและให้เจอสิ่งที่ดีๆนะโยมนะยังให้แสงสว่างมันยังสว่างอยู่ที่ในใจเรา นะอย่าให้มันดับลงง่ายๆให้แสงสว่าง นะธรรมะของพระพุทธเจ้าเรายังมั่นใจว่าธรรมะพระพุทธเจ้า นะเลิศเลอสูงสุดประเสริฐสุดนะแล้วเราจะพยายามตั้งใจ อยู่ในแสงสว่างนั้นๆนะด้วยการคิดดีกับสิ่งอะไรที่มันจะมาแต่มันล้วนมาจากการกระทำของเราทั้งหมดเลยนะโยม นะลูกที่มาอยู่ในท้องก็ไม่รู้ว่า มาแล้วจะพิการไหมดีไหมประเสริฐไหมไม่รู้เหมือนของขวัญที่แกะกล่องออกมา จะออกมาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็ไม่ทราบออกมาแล้วโตแล้วจะกลายเป็นคนเลวคนร้ายเราก็ไม่ทราบ แต่ล้วนจากเกิดจากสิ่งที่เราสร้างเหตุไว้ใครเขาจะมาอยู่ในท้องเราอะไรจะมาในกล่องใครจะมาพบเราเปิดหน้าต่างเจอใครเปิดประตูเจอใครกระทบอารมณ์กับใครล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราเคยทำไว้ แต่ถ้าเราทำดีออกไปแล้วเขาไม่ดีกลับมา อันนี้ก็ต้องดูแลที่หัวใจตัวเอง และทุกอย่างมันต้องดูแลที่หัวใจตัวเองอยู่แล้วด้วยจริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะเล็กๆน้อยๆกับกล่องของขวัญที่เห็นเช้านี้และบาตรก่อนที่จะบิณฑบาต ขอเจริญพรเดี๋ยวต้องบิณฑบาตแล้ว อนุโมทนาบุญสาธุ